อ้่อะแกงจืดเ็ไเนาะเออแกงจืดนั่นก็ได้จืดข่าวเจ้าเนาะจืดข้าวเจ้าแล้ว่กมีเด้ออกินก่อนพรมีแห้งแบบทางยุ่ยย้ายขึ้นห้องทุนจังง่ายถูกว่านะกินแค่ไหนกิน้กินแค่ยกเอาก็ได้ กำลังใช่อ่ะมาต่อกันเนาะในช่องอีกช่องทางหนึ่งพี่น้อยเนาะถ้ากามาแต่ก,กินข่าวเศร้าข่าวเศร้ากลายเป็นข่าวเรง วันนี้ก็สิไปซื้อกเกล้าให้ป้าก่อนพี่น้องเนาะเอ้าเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิมีอย่างเนี่อันเพิ่นเราบ่ได้คล้าวอย่างบ่ตาโมเราบริการข้าวอย่างบ่ข้าวจะเา็บของลงอืมเรื่อยๆอ่ะเนาะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเอามาเบิ่งยามเจ็บยามป่วยยามไข้ยามโซพี่น้องเนาะยามนี่แหละพี่น้อง ปเดี๋ยวเราลงไปบึงซื้อกับเขาก้าหน้าไปทางป้าก่อนไปอาสบายดีปาลุงก็ลูกเออมาเหบังรถบังรถยงบังหนาบังหังได้อมหนิบาไนบ่กันนอพอ้า่เดี๋ยวเดี๋ยวเยเดีดยวเเดเดี๋ยวเดเดีเาเดี๋ยวเดีวเดียวีเ ไปด้เห็นป่าเห็โว้ยเาไปไป่งก่อนอ๋อเนาะกับเขากับน้ำเต็มอยู่นี่ม่เจอแนวกินแนบแซ่บม่นอักของปักเซ้นฮะกัเมื่อสารวันนะอ๋อแย่ยยจังแกงจืดก็ได้เนาะเออแก่งจืดนังก็ได้จืดเขาเจ้าเนาะจืดเขาเจ้าแล้วยังนีเด้อ บางนลูกอันอ,อันนั้นมันล่มทับได้ฮะจ,จะอจาไปพิงเอยได้ของนฮะได้ของดินถลายนอดด้มจ้ะไอ้น,น,อน,นอุ่มเพิ่มได้กินขา้าเลยบะกินแต่เนื้อเพระแต่เศเออ้านะนาซกิจยังเสร็จเนะะาะเดี๋ยวคอยซื้อก็ได้าหรนะอกเดี๋ยวามาหากินเนาะจะเดียชื่อจะได้าวมาอีกเ่นึงนะเมเพชรจู อะไรก็ได้เอายางทะลุไปหนีก็ได้แน่นอะได้ใครได้ซ้อมปะเอาทะลุป่ะนี่แต่ว่าอท่านยุ่งง่ายขึ้นห้องแล้วปอยังท่นไม่ง่ายละใครได้ซ้อมละขึ้นถนัดปากท่านออกมาจากห้องยังอยู่ห้องอยู่ปอได้ได้ตะมอมเกนียอ้ไปได้น้ำในได้สบอเอาอเออน้ำนะเอาน้ำจะขวดนึงก่อนก็ได้ฮะ ก็ได้้ไทยนล้มาหาปลากระลื้อไทยได้นะเป็นตู้คายยังนงเป็นตู้เอิ้นเปตูเนตู้อเด้อมีเตู้เรอิไปเบิ่งเยอะฮะมันปิ้งบ่ะตู้เอินยังเบิ่งเยอะฮะโอ้หอมได้นน่เนาะตู้คายได้น่อ่ากินยากเล้นี่เอาแม่ไม่กินเจนไ้มันปิ่งเนาะกลินเจงเผือกกนิ่นมันกนิ่นเผือก ใ่สุกรแบบเออสุกเลยนะเอาเลยอันนี้ค่ะหนวในลูกเออชิปชิปกันเอาสองหัวเนี่ยเอาซับเลยเดืองกับแด่เอาเดืองกับแด่และซับกันนแล้วมันจะเช็คัวสุกเลยบนี่นี่ตัวนี้สุกรบอกอ๋อัวนี้กับตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้กับตัวนี้บอกแม่นางยังไม่หัวอันกล้วยได้ป่าบอกกวยก็แล้วเนาะเน้นต็มมันกล้วยกินดูอะไรกล้วยกวยกวยเล่นปะ các anh cứ háo bên này nó háo nhang cà phê thì có đấy cà phê thì nào bây giờ con nó sập này mình thôi đi thảm cái này cái nào cái nào cái nào có đấy bố nỉ có rồi đấy là nhang con à để lặp lót còn áo bên này เออป๊ะเป๊ะลงมาลูกอะไปย่างกับไปในหมดไปโทรถามป้าก็นายอยู่ใสอ่โทรถามเบิึงอยู่ฮะถาว่าอยู่พื้นบัดเชื่อปจอดพื้นนั่นเนาะกระดับฝนตกฝนมาหยาดได้เพผลอ๋ออยู่นี่แล้วว่าของทักพื้นขยันตาไหนมาถามกันยันหมอทนายว่างได้หดอเขากลับมาลงมาลูนถือน้ำสบมือถือเอาน้ำสบมนะฮะเอาอันนี้เไปฝาก นอกน้ำมี่ไปให้นี่นี่ยูดิเบลอันเจ้าเห็นป้าปิญอาคาเจ้าอาการนี่ยเ้าี่ยเบอกเจาตกใจอยู่บ่เขเป็นยังยู่บักาอันเค้ะเน่าเื้อนี่นะแกงเจืดกับไอ้เข่าช่วยเอามาเอามาในท้องเลยเลือดแล้วก่อนออนอ่นอน่อนอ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 อนออนออออนออออนอ่อน้อนนออนห่ออ่อนนนอ เห็นอันจมโบย่านบอกเก่งแท้ไม่บ่วงยางอยู่ผมได้หารถได้แท้เอาแม่นทำบ่วงยางด้่ยก็จิตค่าถึงนะว่นนี้เอาสวยอาบ่วงมาขอบใจจ้ะฮะขึ้นีหนืออยากนอนนอนใช้เจ้าเข่าเฮียนบอกได้แล้วใช่เข่าไปคุณไหมบ่อยู่บงเก่าอยู่เลยหันไปคนแรกไปซะปะ เป็นได้เลยลูกตอนไหนพ่อพังนะบ่ตอนจะเห็นป้าเลือดออก่ะเป็นได้ไรจะตกใจบ่บ่ได้ตกใจบ่ได้ตกใจยังตันตาไปยังขึ้นลำแท้นะใครถือต่อยนะถึงเด็บมือไหมเช่าเลยด้วยบอสเออพลับหันกลับมาพอดีต่ำกันด้วยหั่นไปย่างเอาไปมาต่อกันบาดนี้เนาะก็ยังอยู่ในห้องยังบนท่านในย่ายคือในห้องอยู่พี่น้อยเพราะว่ายังอยู่ อยังอยู่รอทางเพศพันบอกอยู่ง่ายคืนห้องจากคืนนึงแลบอื่นกันว่าโอเคแต่จังพากันเมื่อใส่อันนี้ก่อนพอมีแห้งเรา่าเสียเรือดลายชสนนอนแน่นอนนอนพังเมื่อก็นใช้น้ำเกลืออันยังก็กเทราว่าเมื่อยอะขาดเดือดขาดหยังเลยว้ารเนะ ฮันว่ามีเวลาย่างไปเบิ้งหิ้มโคลงอยู่พี่น้องนน้ำขึ้นนี่โหดีรอได้ไปเบิ้งน้ำขึ้นเพื่อปอกข้ากับแม่ที่เก่าหา่ะบ่พอไปแล้วมีคนคิดเรืองอื่นไปน้ำใช่แต<ข>่ว่าเพคนห้ามว่าให้ไปด้เป็นนะไงคนปิดได้น,นะน้ำมันลายน้ำขึ้นเนาะแม่น้ำขึ้นนะเป็นอันนี้เป็นบ่ย,ยางให้ไปกละเจองพรรษาเลยเนาะ ตีก่อนเนื้อหนักอะไรเป็นเบิร์นอยู่ขนาดเห็นบ่หน้าม,มันจุนจุขึ้นฮอดเฮือนคนเออขึ้นมากรนดนี่นี่รดนขึ้นมาถ่วมได้หนี่นขึ้นมาถ่วมนี่มันอ่างกรดนี่บอกขึ้นมาดีมั้ยว่ามือจังไปฮงเฮียนฝนตกจัข็งจ่าอยากให้แม่ไปส่งฮงเฮียนฮะ เดียวไปห้องเฮียนได้ไมแม่เอ้ยเจ้ากเบิงเลยก็กผลนะไรวะกับชายเสือ,อดิน้นผลโตกแหงปาเนี่ยผลตกม,มันอยากมันยากทางเดี๋ยวแย่ยันพลาดล่มยันพลาดล่มนะบอสวันนี้หัวแตกได้บัดเลยนะพลาดทีหนึงเลยเจ้เออไม่ไปเจออยู่ให้ว่าขึ้นเจ้าให้เพราะตอนจะล่ม โอ้ยบวกเก่งเลยให้ฮะจะเข่าไปไหนก่อนบ่อเอาคนอยู่ในเลยสาวได้ไปคนได้ดิอืมอันเข่าพอได้เราว่าทั้งเิ็กน้อยนะเบลไปเพลกก่อนเลยไปจะดซีเข่าไปว่า,า,าจ้ะไปจัดซีเข่าเลยมีของอน,น,งอ,นอกพระเท่าทนั้นแหะเข่าหลายคนเพราะว่ามันเป็นห้องอันนี้เลย จะเสียเอาเข่ากับเข่าไปใหป้แล้วกนชาเด้อร์อยู่นอกถ่ายเลยชุมเจ้าเด้อร์เปนน้องเนาะครับเขามาอยู่ในห้องโอ้ยเนาะเป็นจังในนดเนาะจะอยู่เนาะหิวเขา่าหิวหน้ามือ哟สีม่มุมเลย Đang chửi đi rồi đấy Không chửi. chửi, mà, không đó. Không có chửi. Mà. đấy con đấy. mặc. đi để nhìn đấy. làm <laughs> mồm <laughs> luôn đó. qua. nhận non vô <อ>กินก่อนพอมีแห้งแต่ทางยุกย้่ยขึ้นห้องพุนช่างง่ายพราะว่านะก่ใชไม่ใ่ไหมคุบอจังโม้ีเลยนะเดี๋ดวจะพักนเะนาะนี่จะได้มีนองนายมิตรพักเนี่ยนจืดบะสัครับเจ็ <laughs> ก็เคนถายรานคารวาพิเศษได้เยก็ได้เ็นจ้ะคะนี่มัแช่ไปไหนดิล่ะวันนี้คอ่ายที่ซาวนเจ็บได้แทนเลยเจ็บหรเ่าถ้าขยับยังไงถ้าเป็นนานึงพิสูจนแต่ว่ายังปวดหัวอยู่มัจะปวดบอ๊ ปวดในเนึงเนาะแล้เปลี่ยนกันเนาะที่นี่ทั้งลุงกาลังออกไปเออนอ้องนี่นี่เปน็นอยไรจะนับเปลี่ยนกัน กินน้ำต้มบ่กินข้าวอะไรเป็นแค่นี้เนาะโอยเลยกินง่ายได้เนาะแต่ว่าพูดได้ขลังเม่กินได้เิ็นบ่

นแล้วเโอ้ยชมือนี้ก็ชบเป็นมันเลยี่บอกเยวมานี่เาเดียวแมงว่ะถีแมงว่ดูมนยวเดินมาที่นั่นอะกินยารือว่านัไปอยู่อ่อยู่นั่นแล้ว เอข้าก่อนเนาะป็นไดเข้าได้เราได้เละอเห็นปเลยป่วยใช้กินเข้าวแทบทีพพันผู้่นที่ตามไม่ที่พันกเพันก็ดีใจน้ำเนาะเพราะว่ากินข้ากินน้ำได้อ่ะ โอ้ยไปเห็นทั้งน้องนุ่งป้อนเข่าใช่ไหยากเลยเห็นโบป่วยเห็นบนั่นนี่เรากบกเพลงกันนี่ถือว่าจำเป็นชุดด้นีเด็นยอนนันอาล้านป่าบุปผาเนี่ยเดีเอเอส่ป้ากดูกรุ่ยยเลยกันป่ากอานเพื่อนเ้อ

ไม่ค่ะหันเต้นๆเนภาาเซียกันเห็นไหมดูภาษงเซี่ยงกรสุนกรดทุกตับคุณเออกระดด อน Get ี่ะรเจได้ย่ายขึ้นห้องยามดันพวกแนําลี้ยพอัเบเอาเอาพอหายากก่อนก็ได้ซะเนาะยังกโอเคกันยังยัดเข้าระคัรถบัดนี้เฮายังแผ่ยังอันนั้นอยู่ครับ ถ่ายภาพเดียันค่ะวันนจะได้ถสายภาพเดียวมาวันเนี่ไปที่แล้วไปกำการทดองที่แล้วมาเพื่อนเดียวภาพเดียวท่ายทสหน้ามันกินบ่หนันอานักมากกาเนี่อน้อาน้ามันธรรมชาติเนี่ยนะ กินแค่แรกเขอยกเอาก็ได้กำลังใช่อันนี้อยู่เนาะเปิดพอหายใจเขรู้สึกคงกัรแล้วเลยกินกินเดิเปล่าดิหาใจแล้วปะ

qua à. lần <laughs> <laughs> à. được mình trong một bóng đấy nát hết chai, you know, mọi đại học, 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 đại học, mọi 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 đại học, มีมกดดัดเลยเนาะจักไปใส่ยานึ่งนี่นะเตี้ยนลูกเนี่ยจัดไปใส่ใส่ลูกใครเยี่ยมต้องมีลูกกับลูกหอดลูกตกเดี๋ยวนะแทงลูกแทงยังสิทำโชคคนี้แหลตกเลือดสิว่ะมียังดีโดนเลือดไม่ได้ตบขาเลือดเลือดตบนย่างอีกพอแห้งอีกเนาะว่ากันไปอีกนิดนึงอย่างงี้สิปะขาดเลือดขาดยังเนาะตัวนี้นะ่ยสำคัญ หลายๆสามสบเอ็ดเน่ทหัาบไม่ได้เหนื่อยนี่ขาเดือดเป็นสีแดงขาเดือดอะไรอย่างนี้ก็เพราะแห้เดือดถูกของล้านปลายทะเลก็ของล่าองล้นไม่ได้ทำเป็นสคัญที่ไลยของล้านปลายตะเกาวซีล้านนึงเถอะนะแต่เกบ ใจดุใหลายอยากแล้วมันจะไล่หลายาเนาะการเกิดต้นเงิ่ตนดันเกิดหมดยุคต้นมื่ไร่ก่อนบเฮงคือไปหาเอาเนาะเด็กต้องเกิดตายแ่เนาะเด็กใเนาะน้อยแหละต่อเพื่อนอไส้กับครัวไป็นไม่ใช่ผลิต่มันคำขึ้นเิดตยิ ำนั้นแล้วแบบนี้รอต่ที่ตามย่ายห้องเนาะจักชมงจักเวลาใดเดี๋ยวทั้งเทเป็นมาอีกทีนึงมนกินเขาแต่พอมีแห้งแลังน,นอนจักน้อยก่อนมีตจให้นอนอย่างเดียวนั้นลุกปวได้นะนี่เนาะอืมจะปลุกมันเกี่ยวกับทั้งทั้งสมองเนาะปวดหัวปวดหางโย ทนาะเดียวจังที่ตามเบื้องต้มกันอีกเดียวพาทั้งลูกหลานออกไปข้างนอกก่อนนี่พี่น้อยอยู่ข้างหลังนี่เอาเนาะแข็งแห้งไม่ไหวเด้อเนาะเดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยวอยู่นี่จังน่อยก่อนนะตากรับออกมาข้างนอกไปนี่สองสาวเขาไปลูกไปยางไปพุ่นก็ได้ไปมองลงลมเบืก่อนลมเลยฮาเดอร์ เนาะใช้อันกินในแม่น้ำกินนี่ใะอยู่ใช่นะใช้ลุงอยู่ใช้พี่ห้ามานั่งโต๊ะพี่ก่อนก็ได้ไปมานั่งยู่โต๊ะพี่ฮะโต๊ะแถวนี้ได้หนิมีบ่ทุนบ่ ไปยันจะพุนนฮะได้ตกอย่างมาชอชอมึงดิมโค้งก่อนสาดจักน้อยเนาะน้ำขึ้นหลพี่น้องเลยโอ้เออเนาะช่วงนี้กะพี่น้องเนะเาะเดี๋ยวเราครอบครัวกบกเป็นช่วงเกี่ยวกับมันนี้ พี่เรูวปะมันออกบ่ได้ได้ดุอยู่หันนะ่ะดี่พี่เนี่ยแล้วของน้ำบ่มีโคตรเอามันบ่ลื่นบ่ลเลยเบิ้งเด้อมันดื้อในพื้นเด้อลอยหางเลยนี่มายืนเบิ้งแถวนี้ก็ได้นี่นออกไปบ่าไรนี่เนี่โอ้แล้วของเงินน้ำโขงนะพ่อ พูด,ดอีนาะนี่เนาะมีกุกไม้ในนงกลาลมีทรายหาดเลยเหยาเหลวลยไปเอาละพี่น้องเนาะก็มายืนชมยืนอีกคอนเราก็จะได้ติดตามเบื้องต้นการอีกเนาะจะได้ ง่ายขึ้นไปในห้องเพ,พื่อแลกเปลี่ยนแต่ว่าบุหัวว่าจักเวลาใดเพราะว่าทางแพทย์เพิ่อนก็นยังติดอีกเคตหนึ่งอยู่ในการผ่าตัดนี่แหละพี่น้องเนาะอาการกาล่าสุดกาอันนี้อยู่พี่น้องเนาะกินเข่าได้แต่ว่าถาลุกนี่มันก็อยากเจ็บหัวเจ็บหางนี่จังน้อยเนะาะเลยให้แพทย์เพิ่อนก็เลยให้นอนยันงบัท่านได้ให้ลุกาทางเมีย้องเปียวกับปอนเขา ก,กินกพอหายากก่อนบ่อหายกินไลยพี่น้องอเดี๋ยวท้องมันจุกมันอยังมันสียากอีกเนาะเอา,เอาพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยพุทธสุขสุคนเด้อเนาะขอบุกขอบใจขบ,บุญขอบคุณพี่น้องอีกทีหนึเานาะที่เขามาหามาสมแล้วก็เป็นกําลังใจให้ได้พี่น้องเด้อเนาะมีอย่างเพิ่มเติมอย่างใดเนาะเดี๋ยวทั้งพ่อน้องเปียวแจ้งพี่แจ้ง,งน้องอ่านะในคลิปอีกต่อไปเนาะคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนบ๊ายบายได้พี่น้องเด้อเนาะสบายดี